สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามารับชมข่าวสารฟุตบอลไทย ด่วน Bangkok ยูไนเต็ดหวังแชมป์ไทยลีก หวังดึงกองกลางทีมชาติไทยมาเสริมทัพ Bangkok ยูไนเต็ดพวกเขาหวังแชมป์ไทยลีกสมัยแรกของสโมสร หวังดึงกองกลางของทีมเมืองทองยูไนเต็ดมาเสริมทัพในตลาดไทยลีกเลกสอง หลังจากที่ทาง Bangkok ยูไนเต็ดพวกเขาเจอปัญหาสองกองกลางคนสำคัญของทีม ได้รับอาการบาดเจ็บปิดเทอมยาว อย่างปกเกล้าอนันต์และฐิติพันธ์พ่วงจันทร์ทำให้พวกเขาเล็งกองกลางดีกรีทีมชาติไทยมาเสริมทัพหวังแชมป์ไทยลีกสมัยแรกของสโมสร และล่าสุดมีรายงานว่า Bangkok ยูไนเต็ดทุ่มสุดตัว หวังดึงกองกลางของทีมเมืองทองยูไนเต็ดมาเสริมทัพในตลาดไทยลีกเลกสอง โดยมีรายงานว่ากองกลางเมืองทองรายนี้มีค่าตัวค่อนข้างสูง เพราะนักเตะเป็นตัวหลักของทีม และที่สำคัญนักเตะยังเหลือสัญญากับทีมถึงปี สองพันยี่สิบห้า หากทาง Bangkok ยูไนเต็ดพวกเขาสนใจดึงตัวกองกลางรายนี้มาเสริมทัพ คาดว่าค่าตัวน่าจะสูงถึง สามสิบ ล้านบาทเลยทีเดียว เปิดสถิติการเจอกันไทยกับญี่ปุ่น ห้า นัดหลังสุด มาซาทาดะ อิชิกุนซือทีมชาติไทย เตรียมนำลูกทีมอุ่นเครื่องกับทีมชาติญี่ปุ่นพรุ่งนี้เวลา สิบสองนาฬิกาเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการแข่งขันฟุตบอลรายการเอเชียคัพ สองพันยี่สิบสาม จะเริ่มขึ้น เปิดสถิติการเจอกัน ห้า นัดหลังสุด ไทยแพ้รวดทั้ง ห้า นัด วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ปี สองพันสี่ ฟุตบอลเอเชียคัพรอบสุดท้าย ไทยแพ้ หนึ่งประตูต่อสี่ วันที่ หก กุมภาพันธ์ ปี สองพันแปด ฟุตบอลโลก สองพันสิบ รอบคัดเลือกไทยบุกไปแพ้ สี่ประตูต่อหนึ่ง วันที่ สิบสี่ มิถุนายน ปี สองพันแปด ฟุตบอลโลก สองพันสิบ รอบคัดเลือก ไทยแพ้ ศูนย์ประตูต่อสาม วันที่ หก กันยายน ปี สองพันสิบหก ฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือก ไทยแพ้ ศูนย์ประตูต่อสอง และนัดล่าสุดวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ปี สองพันสิบเจ็ด ฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือก ไทยบุกไปแพ้ ศูนย์ประตูต่อสี่ สำหรับสองลูกที่ไทยยิงญี่ปุ่นได้ลูกแรกเกิดจากการยิงของสุธีสุขสมจิต ยิงให้ไทยขึ้นนำในฟุตบอลรายการเอเชียคัพ สองพันสี่ ก่อนที่ไทยจะแพ้ไป สี่ประตูต่อหนึ่ง และลูกที่สองเกิดจากการยิงของรีซอร์ธีรเทพวิโนไทย ยิงให้ไทยขึ้นนำในฟุตบอลโลก สองพันสิบ รอบคัดเลือก ก่อนที่ไทยจะแพ้ไป หนึ่งประตูต่อสี่ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารฟุตบอลไทย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ